ไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคครับสนุกครับ
ไปกับใครยังไงคะ
จะเอาตรงข่าวใช่ไหมครับ
อ่า นั่นแหละ
ครับผมก็ที่มีข่าวออกมาก็ไปกันจริงๆครับ
ไปด้วยกันเที่ยวไปเดทหรือยังไงคะ
ครับผม ผมไปทำงานครับ
ค่ะไปบังเอิญเจอ
ครับผมแล้วก็ ไม่ได้บังเอิญครับผมชวนน้องเขาไปครับ
อื
ครับก็ชวนน้องไอซ์เขาไป
ม
ไปทัวร์ด้วยเพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับที่ไปในทริปทัวร์ของบริษัทฟิล์มครับ
ที่ชวนไปนี่คือไปเรื่องงานล้วนๆทำไมต้องเป็นน้องเขาคะพี่ฟิล์ม
ครับผมครับ น้องก็น่ารักครับแล้วก็ ลูกค้านะครับเขาก็อยากได้พอดีตอนนั้นผู้ชายเยอะในทริปเขาเลยอยากแบบว่าบอกผมว่าช่วยแบบพานางเอกมาเป็น guest สักคนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ทำไมเราเลือกน้อง
เห็นว่าผม เห็นว่าน้องเขาว่างอยู่ตอนนั้นก็เลยชวนน้องเขาไป
แสดงว่าสนิทเป็นการส่วนตัวถึงแบบว่าได้เชิญมาได้ขนาดนี้
ก็สนิทกันครับสนิทกันครับ
จริงๆเรียกว่าดูใจไหมคะคนนี้
โอ้โหอย่าเพิ่งเรียกอย่างนั้นเลยครับ
ก็ศึกษากัน
เรียกว่าคุยกันอยู่ป่ะคะ
คุยกันครับคุยกันครับผม
คือคุยกันคือศึกษากันอะไรอย่างงี้
คุยกันแบบระดับไหนพิเศษหรือเปล่าหรือว่าไงคะ
คงยังไม่ถึงขนาดนั้นครับใช่เพราะว่าผมแค่มีโอกาส
เออ
เชิญน้องเขาไปแล้วน้องเขาก็
อืมอืม
ให้เกียรติกับบริษัทผมมาก
อืม
แล้วก็ไป take care ดูแลลูกค้าฟิล์มกันอะไรเงี้ย
เราจีบเขาไหมคะ
ครับ ไม่มีเลยครับไปกันเยอะมากเลยครับ
พี่ฟิล์มเราจีบเขาไหมคะ
ผมก็อยากจะจีบแต่ผมคงไม่กล้าครับ
ว้า
แสดงว่าคนนี้ก็ตรงสเปคเราอยู่
ย
คือว่าผมตรงสเปคมาตรงครับตรงคือเขาก็น่ารักครับแล้วก็เขาเป็นคนดีรักคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยครับขยันทำงานสเปคมาก
แสดงว่าตอนนี้
แต่ว่าผมยังไม่มีเวลาจริงๆครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือแบบน้องเขาชื่นชอบน้องเขาแต่ยังไม่กล้าจีบ
คือชอบไหมผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่คนเราจะชอบคนที่สวยแล้วก็น่ารักนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือผมยังไม่มีเวลาให้ใครจริงๆครับ
อืม
น้องพูดขนาดนี้
อืม
น้องเขาไม่รู้เหมือนกันเลยครับไม่รู้เหมือนกันเลย
พี่ฟิล์มน้องเขารู้ไหมคะว่าเราชอบ
น่าจะไม่รู้ด้วยครับ
ค่ะบอกหันไปขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้งคะ
เออ
<laughs> ก็คงเพิ่งรู้วันนี้แหละ
ถ้ารู้อย่างนี้จะสานสัมพันธ์ต่อไหมคะ
โอ้มันคงเป็นเรื่องของต่อไปอะครับเพราะว่าผมเนี่ย ก็ยังไม่มีเวลาให้ใครทั้งนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยจีบแล้วก็ หมายถึงคนอื่นนะครับเคยจีบเคยมีความรักแล้วก็เราก็เลิกกันไปเพราะว่าเราไม่มีเวลาจริงๆครับ
อืม อืมไอ้ว่าตอนนี้ก็ยอมรับว่ากำลัง <laughs> อยากจะจีบเขาเนาะ
ผมยอมรับของผมคนเดียวนะครับอย่าไปพาดพิงถึงคนอื่นนะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคือผมก็ได้แต่พูดแต่ว่า
เออ
พูดในความรู้สึกเฉยๆแต่ว่าในตัวเองเนี่ยคงไม่มีเวลาไปจีบหรือว่าไปสานต่อครับ
อืมก็รอ
ก็ยังไม่ได้สานต่อเลย
อะไรนะครับ
ตั้งแต่กลับมายังไม่ได้สาน
ยังเลยครับยังเลยครับก็เป็นเพื่อนกันก่อนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้น้องเขาโสดหรือเปล่าคะ
ก็ยังไม่ทราบเลยครับผมคือไม่กล้าครับไม่กล้ายุ่ง
ตอนอยู่ญี่ปุ่นสวีทกันไหมคะ
สวีทไม่ได้เลยครับลูกทัวร์เพียบเลยครับ ครับ อะไรนะครับ ไม่ถึงขั้นนั้นครับ
เห็นมีคนเห็นไปกินข้าวด้วยกันสองคน
โอ้ยคงเห็นผิดคนนะครับไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
อืม
แล้วคนที่ไปกินข้าวด้วยกันนั้นเป็นใครคะ
อะไรนะครับ
คนที่ไปทานข้าวด้วยกันนั้นเป็นใครคะ
ที่ญี่ปุ่น
ยังไม่ทราบเลยครับ
ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ที่ญี่ปุ่นไม่มีเลยครับไปผมไปทัวร์ครับไปทัวร์
อืม เอาเป็นว่าตอนนี้คือพี่ฟิล์มหัวใจไม่ว่างแล้วประมาณนั้น
หัวใจผมก็ยังว่างอยู่ครับ
เออมีความรัก
ครับ หัวใจยังว่างอยู่ครับยังว่างอยู่ครับ
ภาพที่มันหลุดมาเห็นว่าเราไปกินข้าวกับสาว2 ต่อ 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพนั้นเนี่ยคือนั่งกันแบบเป็น10 กว่าคนเลยครับ
อ๋อโดนแคป
แต่ว่าก็ครบมาแค่2 คนครับแต่ผมก็ไม่ได้อะไรคือผมเห็นข่าวผมก็โทรไปขอโทษน้องเขาอะไรเงี้ยครับว่ามันเป็นทัวร์ของพี่เองด้วยแล้วก็ แบบเป็นข่าวออกมาก็ขอโทษจริงๆอะไรเงี้ยครับ
น้องเขาว่าไงบ้างคะพอเป็นภาพเป็นข่าว
คือน้องเขาก็งงอะครับแต่ว่าผมก็ได้ชี้แจงไปว่าผมขอโทษจริงๆเพราะว่าน้องเขาไปด้วยใจที่อยากจะช่วยผมครับแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำ PR
พี่ฟิล์มมีอะไรจะบอกน้องเขาไหมคะว่าเอออยากจีบนะแต่ไม่กล้าหรืออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยออกสื่อ
โอ้โห คงอย่าไปพูดอะไรอย่างนั้นเลยครับครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ให้เกียรติไปในทัวร์ของบริษัทฟิล์มนะครับแล้วก็ลูกค้ามีความสุขมากแต่ว่า เรื่องต่างๆเนี่ยผมว่าก็เป็นพี่เป็นน้องกันแบบนี้ไปก่อนครับเพราะว่าผมยังไม่มีเวลาจริงๆครับ
กลัวกระแสคนมองไหมคะว่าแบบว่าที่เราบอกว่ายังไม่มีใครสักทีเนี่ยเพราะเรากักสาวอยู่
ไม่กลัวเลยครับไม่กลัวเลยครับผม
จริงๆพี่ฟิล์มไม่มีคุยกับใครเลยใช่ไหมคะตอนนี้
มีคุยครับมีคุย
อ้าว
ครับคุยหมายความว่าไงครับ
คือเหมือนศึกษา
คุยแบบ อะไรเงี้ย
ถ้าคุยเป็นแฟนยังไม่มีครับแต่ถ้าเกิดว่าคุยแบบว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยก็มีเยอะแยะครับ
อ่ะมีชอบสาวคนอื่นนอกจากน้องคนนี้ไหมคะน้องไอซ์เออชอบคนอื่นอะไรเงี้ยมีไหม
มาวินมาวินอะไรเงี้ย
ชอบคนอื่นเหรอครับ
แบบชอบหลายคนแต่ยังไม่จีบใครอะไรเงี้ยมีไหม
ทุกคนน่ารักหมดนะครับทุกคนน่ารัก
อ้าว
เรียกได้ว่าเลือกไม่ถูกหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นนั้น
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเราจะพูดว่าอยากจีบน้องก็ไม่ได้แล้วสิเพราะเราก็อยากจีบหลายคนใช่ไหม
ไม่ถึงขั้นนั้นครับไม่ถึงขั้นนั้นครับ